มาบอกดวงเช้าวันศุกร์ค่ะ สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ เช้าวันศุกร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Death ไพ่ความตายหรือว่าไพ่มัจจุราช ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 13 ไม่ต้องตกใจนะคะ หน้าไพ่ใบนี้จะมีความหมายด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี จะบอกถึงการจบสิ้นของปัญหาบางอย่าง หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตค่ะ หรืออีกความหมายบอก ลักษณะอาชีพ เช่นอาชีพหมอแพทย์พยาบาล อาชีพที่เกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ งานเสี่ยงภัยต่างๆ หน่วยกู้ภัย งานประกัน อย่างนี้นะคะ ส่วนอันด้านไม่ดีจะบอกถึงความตาย การห่างไกลกัน ห่างไกลกัน โดยการจากตายหรือว่าจากเป็นเดินทางไกล ต่างประเทศต่างจังหวัด หรือว่าการต้องไปพบหมอ เพื่อแก้ไข หรือรักษา ปัญหาสุขภาพแล้วดีขึ้นอย่างนี้นะคะ ฟังคำทำนายค่ะ เรื่องสุขภาพชาววันศุกร์เป็น 7 วันบางคนอาจได้ไปพบคุณหมอ ไปเพราะตัวเองหรือไปดูแลผู้อื่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าช่วง 7 วันนี้เจ็บป่วย เมื่อไปหาคุณหมอแล้วจะได้รับการรักษา แล้วสำเร็จ ได้รับการแก้ไข แล้วก็ดีขึ้น ใครทำศัลยกรรมความงาม ก็จะสวยขึ้นดูแล ตัวเอง แล้วก็ดีขึ้นหล่อขึ้นอย่างนี้นะคะ ส่วนการงานชาววันศุกร์ ในช่วง 7 วันนี้เรื่องงานอาจมีปัญหาด้านใดด้านหนึ่ง อาจได้หยุด หรือถ้าทำก็จะเครียดอึดอัดใจ ทำงานแบบมีแรงกดดัน หรืออยู่ในช่วงคิดหาช่องทางใหม่ๆ แล้วก็ชะลอการลงทุนในช่วงนี้ไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อคิดจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานใหม่หมดอย่างนี้เพื่อให้ดีขึ้น งานเด่น งานทหารตำรวจ งานด้านประกัน งานหมอแพทย์พยาบาล งานเกี่ยวข้องกับชีวิตผู้คนตามที่ได้บอกไปนะคะ ส่วนการเงินชาววันศุกร์ เป็น 7 วันที่มีรายการจ่ายมากกว่ารับ การคิดให้รอบคอบเรื่องการจ่าย จะได้มีทาง รอดหรือว่าลงตัวไม่ติดขัดนะคะ ขอให้รอบคอบใน 7 วันนี้เท่านั้น ใช้เท่าที่จำเป็น ชะลอการลงทุน มีการคิด อย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะจ่ายอย่างนี้ค่ะ อันไหนจำเป็นค่อยจ่าย ถ้ารอได้ก็รอ หลัง7วันนี้ถัดไป เพราะว่าการเงินก็จะได้ไม่ติดขัดไม่สะดุดอย่างนี้นะคะ มาความรัก ชาววันศุกร์ คนโสดคนม่าย รักอาจมีการ จบลง หรือ ห่างไกลกันชั่วคราว หรือว่าห่างไกลแค่7วันนี้ หรือว่ามีอุปสรรค ถึงขั้นเลิกกันอย่างนี้นะคะ ส่วนคน มีคู่ครองเรือน ก็มีเหตุต้องห่างไกลกัน เพราะปัญหาอาจจะสุขภาพหรือต้องเดินทางไกล อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะคะสำหรับการใช้ชีวิตในทุกวัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอง่ายๆ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง แม่หมอก็จะได้มาบอกดวงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ายังมีคนติดตามแม่หมออยู่ สำหรับผู้เข้ามาเจอช่องแม่หมอ จะเป็น ผ่านมาโดยบังเอิญหรือว่าตั้งใจ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่